วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่แม่ติ๋มกับน้องพลอยใสตื่นเช้าเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าแม่ติ๋มกับน้องพลอยใสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ติ๋มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดไหนกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้แม่ติ๋มจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดป่าดงหนองตาลกันค่ะ พอดีทางวัดมีการจัดงานนะคะ ทุกคน ส่วนแม่ติ๋มกับน้องพลอยใสเองก็พากันตื่นแต่เช้าเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวกันค่ะ หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่ติ๋มกับน้องพลอยใสก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทสามพร้าวนะคะ ทุกคน เติมพลังรถและเติมพลังร่างกายของเรานะคะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ทุกคนส่วนแม่ติ๋มเองได้เป็นกาแฟดำน้องพลอยใสได้เป็นช็อกโกแลตและก็ขนมปังนะคะ ทุกคนหลังจากที่เติมพลังกันเสร็จแล้วเราก็เริ่มเดินทางกันเลยค่ะ หลังจากเติมพลังกายพลังใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มขึ้นรถนะคะ ไปตามเส้นทางถนนสามพร้าวนะคะ ทุกคนในระหว่างที่เราขับรถแม่กับลูกก็ได้พาและเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปในเส้นทางของบ้านสามพร้าวนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะผ่านโรงเรียนนะคะ บ้านสามพร้าวนะคะ ทุกคนถึงสี่แยกสามพร้าวแล้วนะคะ ผู้คนรถเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ หลังจากที่เราเดินทางไปถึงสี่แยกของบ้านสามพร้าวแล้วก็จะเจอเซเว่นนะคะ ทุกคนเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงไปผ่านตลาดนะคะ ทุกคน แม่ติ๋มก็มีการแวะซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ในโรตัสด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผ่านโรงเรียนสามพร้าววิทยานะคะ ทุกคนเราก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนในระหว่างทางนะคะ ก็จะพูดคุยกับลูกสาวนะคะเพราะเราไปกันแค่สองคนนะคะ ทุกคนค่ะ ปกตินะคะแม่ติ๋มก็จะ เอารถเก๋งไปนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ สะดวกเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามเส้นทางนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็สดใสแจ่มใสนะคะ ช่วงเช้าอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เราก็จะผ่านสะพานนะคะ ทุกคน รถช่วงนี้ก็จะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะผ่านวัดอีกหนึ่งวัดนะคะ วัดสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นแม่ติ๋มก็พูดคุยนะคะ ไปกับน้องพลอยใสนะคะ ด้วยความสนุกสนาน ความสุขไม่ใช่อยู่ที่ปลายทางนะคะ ทุกคนแต่ความสุขที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ก็คือ ความสุขระหว่างทางนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างวันนี้ก็ผ่านอีกหนึ่งวัดนะคะ แต่ว่าแม่ติ๋มก็ไม่ได้อ่านชื่อวัดนะคะ ว่าชื่อวัดอะไรนะคะแม่ติ๋มก็ชะลอบ้างนะคะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ระหว่างทางนะคะ เพื่อนๆค่ะอยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะแม่ติ๋มก็ผ่านหมู่บ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะปกตินะคะแม่ติ๋มจะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งในการไปวัดนะคะ แต่วันนี้บอกเลยว่าไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ กับการที่เราเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ก็เหมือนกับการเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ถ้าบางครั้งนะคะ ไปเส้นตรงแล้วมันไม่โอเคนะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเส้นทางนะคะ เพิ่มความ เร้าใจได้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ ว่าให้ไปเส้นทางนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นเส้นทางขี้หินแห่นะคะ ทุกคนคะเป็นเส้นทางที่แม่ติ๋มไปครั้งแรกนะคะ ป้ายก็ไม่อ่านไม่อะไรเลยนะคะ ทุกคน ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะมีสองข้างทางก็จะมีตั้งแต่ป่านะคะ ทุกคนแม่เราสองคนก็ไปสองคนแม่ลูกถามว่าน่ากลัวไหมนะคะ ก็แอบกลัวบ้างนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะท้าทายดีนะคะ ทุกคนค่ะน้องพลอยใสก็เป็นตากล้องให้แม่ติ๋มนะคะ บอกเลยว่าเส้นนี้นะคะ ทุกคนค่ะไม่มีรถผ่านเราเลยนะคะ ทุกคนค่ะห่างมาก เป็นเส้นทางขี้หินแห่นะคะ ทุกคน แต่ว่าในระหว่างที่แม่ติ๋มไปก็แอบหลงทางบ้างนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่าเราก็ลืมอ่านป้ายนะคะ ทุกคนอืมแต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่มีเพื่อนๆนะคะ อยู่ระหว่างทางให้เราได้ถามไถ่นะคะ ไม่งั้นหลงไปแน่นอนเลยค่ะ แต่ก็แอบสนุกอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ บางครั้งถ้าเราไปแต่เส้นทางเดิมๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เจออะไรที่แปลกใหม่นะคะ ก็เหมือนกับเราทำคลิปเลี้ยวนี่แหละค่ะ บางครั้งเราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางบ้างนะคะ เพื่อความเร้าใจนะคะ เพื่อสิ่งแปลกใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นการแบบว่าพูดคุยสนุกสนานกันเฉยๆนะคะ แต่มันก็จริงนะคะ ถ้าเราไปแต่เส้นทางเดิมๆจนเกินไปนะคะ มันก็ทำให้เราเจอแต่สิ่งเดิมๆนะคะ ทุกคนค่ะ แม่ติ๋มก็เลยเปลี่ยนทางนะคะ แต่ก็ดีนะคะ มีป้ายบอกทางตลอดเลยนะคะ ทุกคน เส้นทางใหม่ที่แม่ติ๋มไปนะคะ ปกติแม่ติ๋มจะไปเส้นทางนะคะ บ้านสร้างแป้นนะคะ ถ้าไปเส้นนั้นนะจะไกลมากนะคะสำหรับแม่ติ๋มนะคะ แต่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่นะคะ เป็นเส้นทางที่ไม่ได้เรียบหรูนะคะ หรือดูแพงนะคะ ทุกคน เป็นเส้นทางขี้หินแห่ล้วนๆนะคะ แต่สิ่งที่สนุกนะคะ ในระหว่างทางก็คือ หนึ่งปลอดภัยมากในการไม่มีรถสวนทางนะคะ แต่ก็แอบเปลี่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะแม่ติ๋มไปช่วงกลางวันนะคะ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เราใจไปจนสุดทางนะคะ ทุกคนค่ะเออ ข้างทางนะคะ เหลือแต่จะแวะแย่ไข่มดแดงนะคะ ไม่งั้นก็แวะเก็บดอกกระเจียวนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็สนุกมากทุกคนบอกเลยไปแม่กับลูกสองคนนะคะ น้องพลอยใสก็ช่วยแม่ติ๋มเป็นตากล้องนะคะ ทุกคนใช้กล้องแล้วก็ไม้เซลฟี่นะคะ ในการถ่าย ภาพระหว่างทางนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทุกคนแยกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนทุกเส้นทางมีแต่ขี้หินแห่นะคะ กว่าจะออกมาได้ก็ สนุกละค่ะ แม่กับลูกนะคะ ก็แอบลุ้นอยู่นะเหมือนกันนะคะ ว่าตอนไหนจะถึงเพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ที่เรามาในครั้งแรกนะคะ ทุกคนอะไรที่เราทำในครั้งแรกนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราไปอ่ะยังมีแอบรถที่แอบสวนทางเรามาหนึ่งคันนะคะทุกคนเป็นรถยาริสนะคะแม่ติ๋มก็แอบดีใจอยู่นะคะ อย่างน้อยๆเราก็ยังมีเพื่อนร่วมทางนะคะหนึ่งคันนะคะ ทุกคนเส้นทางที่แม่ติ๋มไปนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเราใจและตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุดสายปลายทางเราจะอีกไกลสักแค่ไหนนะคะ ทุกคน หลังจากที่มีรถสวนทางมาหนึ่งคันนะคะ ทุกคนแม่ติ๋มก็ไปต่อแล้วค่ะ ข้างทางก็จะมีเถียงนาน้อยบ้างมีบ้านของคนบ้างนะคะ ทุกคนก็พอให้เราได้ชื่นใจบ้างนะคะ คือไม่แอบเปลี่ยวมากนะคะ หลังจากที่เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราก็มาจอดพักรถนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ให้น้องพลอยใสถือกล้องนะคะ ทุกคนน้องพลอยใสก็แอบยิ้มแอบหัวเราะนะคะ ทุกคนค่ะนางพอใจมากกับสิ่งที่แม่ติ๋มพาน้องมานะคะ มันเป็นความท้าทายนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็แอบกังวลอยู่ไม่ใช่ว่าไม่กังวลนะคะทุกคนก็มาเจอหมู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็สนุกค่ะสองคนแม่ลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ น้องพลอยใสก็อาศัยจังหวะในการถือกล้องหัวเราะ ต่อกระซิบแม่ลูกนะคะ พูดคุยกันไปในระหว่างทางนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เหงานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าทั้งถนนมีเราแค่สองคนนะคะ ทุกคนแม่ติ๋มก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ขับเร็วนะคะ ค่อยๆขับนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ นะคะ ทุกคนค่ะกลัวแสลกนะคะ กลัวรถล้มนะคะ มาถึงแยกนะคะ ก็จะมีนะคะ ป้ายบอกทางเราเหมือนเดิมค่ะ คือไม่กลัวเลย หลังจากนั้นเราก็ไปของเราเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะอ่าข้างทางก็จะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นทุ่งนานะคะ ทุกคนช่วงนี้ฝนก็ยังไม่ตกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็มีแอบร้อนบ้างนะคะ พอถึงแยกนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางทุกคนแม่ติ๋มเหมือนจะเห็นแสงสว่างแล้วว่าเหมือนใกล้จะถึงวัดนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห จากที่เรารอคอยนะคะ ทุกคนถึงวัดแล้วบอกแล้วว่า สุดปลายทางก็จะเจอแสงสว่างนะคะ ทุกคนดีใจมากเลยนะคะ ที่เรามาถึงวัดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ รถเยอะเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่า เขาก็มางานเหมือนกันกับเรานะคะ ทุกคนค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนความสุขไม่ใช่อยู่แค่ที่ปลายทางนะคะ ความสุขก็อยู่ที่ระหว่างทางเราต้องเก็บเกี่ยวความสุขของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนหลังพอถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแม่ติ๋มก็พาน้องพลอยใสนะคะ เอารถไปจอดนะคะ หาที่จอดเรียบร้อยนะคะแม่ติ๋มก็พาเดินเข้ามาในงานนะคะ ทุกคนเดินเข้ามาในวัด ทางวัดก็จัดสถานที่ได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนด้านในก็มีโคมนะคะ ที่จัดห้อยไว้โชว์นะคะ สวยงามมากแล้วก็มีดอกสะแบงนะคะ ที่ร้อยเป็นพวงมาลัยนะคะ ไว้ห้อยโชว์นะคะ ภายในงาน มีทั้งนะคะการจำหน่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นนะคะ งาน handmade สินค้าจากชุมชนนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะมีโรงทานนะคะ แล้วก็แม่ติ๋มก็เก็บภาพบรรยากาศภายในวัดนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ภายในงานก็มีมนต์ขลังมากๆเลยนะคะ ทุกคนพอดีวันนี้นะคะ ทางวัดก็มีการจัดงานด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวจังหวัดอุดรธานีบ้านเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่แนะนำให้มาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนวัดป่าดงหนองตาลนะคะ ใครมาเที่ยวอุดรธานีก็เชิญชวนนะคะ แวะเที่ยวกันได้นะคะ มาไหว้พระทำบุญกันได้นะคะ ทุกคน คลิปนี้แม่ติ๋มก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าดงหนองตาลนะคะ มาไหว้พระทำบุญส่งน้ำพระช่วงเทศกาลสงกรานต์จ้า